รับเติม ruby ราคาถูก มีทุกแพ็คให้เลือกสรรในเกม LINE Rangers หากต้องการเติมทักไปที่เพจ LUNG YUT Channel เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับวันนี้เราจะไปตะลุย PVP กันนะครับผม PVP อันดับ1ของโลกแล้วก็เป็น map ใหม่ที่กำลังจะจากไปด้วยนะครับผมขอเรียกว่าเป็น map beta แล้วกันนะฮะโอ้โหเกมตั้งรับผมกันไม่อยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปปรับเกมตั้งรับของเรากันหน่อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขอไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าเขามาตีอย่างไรฮะเขาก็ตีปกตินะแหมเราอุตส่าห์จะมาดักดูว่าเขาเนี่ยมาตีแบบตัดเน็ตหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ทีมของเราเนี่ยยังไงยังไงอยู่นะเกมตั้งรับของเราดูดิ ไม่ค่อยดีนะครับผมเหมือนผมจะลืมใส่เจ้าตัวบราวยมทูตมาหรือเปล่าเพราะว่าบราวยมทูตใน map beta นี้นะครับผมรอบนี้นะฮะ ซึ่งธาตุมืดค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็เป็นตัวละครใหม่ที่เป็นธาตุมืดตัวนี้นะครับผมบาวยมทูตมันจึงเก่งเป็นพิเศษนะครับผมเฉพาะเลยนะฮะเฉพาะเลยนะฮะแต่ว่ามันก็กำลังจะไปแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูครับผม map ธรรมดาก็ตีมันเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวขอปรับทีมนิดนึงนะฮะทีมป้องกันของผมเนี่ยไม่ได้ใส่บาวยมทูตไว้จริงๆด้วยนะฮะก็เลยจะต้องอ่อนดอยนิดนึงแต่ผมจะถอดตัวไหนดีครับเนี่ย ม็อบดีกว่าไหมม็อบดีกว่าไหมเอาม็อบสักหน่อยนึงโอเคครับผมถอดม็อบไปเลยครับไม่ต้องใช้แล้วฮะม็อบ <laughs> นะฮะป่ะมาโอ้โหเจอกับคนนี้ก่อนเลยครับผม PL นะครับผมขอไปนวดแบบเน้นๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมมาไปกันเลยฮะผมจะกด auto ทันทีเลยนะครับผมที่เข้าเกมมานะฮะดูดิโอ้โห damage โคตรแรงทุกคนโอ้โหมาออกนี่ปิ้วทีเดียวหายหมดเลยโอ้โหตอนนี้ก็คือแบบเมามันจัดกด auto มั่วซั่วไปหมดเลยดูดิครับผมจังหวะมันดันครับผมบาวมืดค่อนข้างเก่งโอ้โหเอเลนวิ่งทะลุน้ำแข็งครับทุกคนเห็นหรือเปล่าเอเลนวิ่งทะลุน้ำแข็งเหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชมเรียบร้อยฮะจบไปหนึ่งเกมพอเป็นน้ำจิ้มนะครับผมเราก็ไปกันต่อเลยนะฮะในเกมที่2นะฮะจะไปเจอใครเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมมากดไปฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โห TH พัดฮะขอรีกันไปที่3 ruby เจอ TH พัดอีกแล้วครับผมขอรีไปที่3 ruby เหมือนเดิมนะฮะเหมือนจะเป็นต่างชาตินะฮะน้องนายนะครับผมก็ขอรีก่อนแล้วกันอ้าวโอเคครับผมเจออลิของเรากันแล้วแต้ม 2,100 ฮะท่านผู้ชมมา ไปกันเลยครับมาโอ้โหมันต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับผมปุ๊บปั๊บกด auto ไปก่อนเลยจังหวะนี้ปุ๊บพับเรียบร้อยโอ้โห damage ทางฝั่งเราอย่างแรงอะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันมาจากตัวไหนนะแต่ผมคิดว่าเนี่ยมันมาจากตัวไหนวะ <laughs> บาวร็อกหรือเปล่าดูไม่ชัดนะฮะโอ้โหแต่รุนแรงจัดฮะแช่มาแล้วครับผมทางฝั่ง ทางนู้นครับผมทางฝั่งกันนู้นนะครับผมแช่มาเรียบร้อยผมก็ดันไปดีครับเสร็จไปเลย1ดอกครับ เราตีเร็วจบเร็วนะครับผมเพราะว่าเรามาเน้นดันอันดับนะครับผมบวกไป4แต้มครับผม <laughs> บวกไป4แต้มครับเจอ TH พัดอีกแล้ว TH พัด NK นะครับผมมีตัว NFT ด้วยเจอกับโอ้โหคนนี้คู่ปรับผมเลยนะตีกันเป็นประจำเลยครับคุณฮีฮ่านะครับผม <laughs> โอ้โหมาเขามีเจ้าตัวคนที่สล็อตด้วยนะทุกคนมา ไปกันเลยฮะมาเปิดเกมมาจังหวะนี้เราปล่อยไอ้บาวยมทูตของเรามาวิ่งก่อนเป็นไงโอ้โหได้วิ่งได้ buff วิ่งปุ๊บปั๊บปรีดปราดวิ่งมาชนไว้ก่อนเลยครับที่กลาง map ฮะจังหวะนี้กด auto ไปเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยยาวๆฮะไหลยาวๆทำเวลากันต่อเนื่องทำเวลากันต่อไปครับผมนี่เป็นไงทุกคนโอ้โหแล้วดูโอ้โหอานูบิของเรานี่เดินไวเดินดันโอ้โหคือนี่มัน meta ของตัวแท้งหรือเปล่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเกมรู้สึกจะทำตัวแท้งเก่งๆออกมาเยอะเกินนะครับแล้วก็ตัว damage ไหวพริบเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับอ้าวเจอคู่ปรับครับคนนี้เขามาตีผมครับผมรีหามานานแล้วเอากูไปสัก29แต้มเลยนะมาจัดไปฮะ29แต้มอย่างนั้นเหรอข้าขอคืนหน่อยด้วยกันข้าจะได้กี่แต้มวันนี้ BW กันเนอร์ครับแหมมาหวดผมเท่าหลายทีเลยผมก็ขอคืนหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่โอ้โห damage เป็นไงโอ้โหเห็น damage ของผมไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้โอ้โหโคตรแรงมาไปกันต่อครับนี่ขอจบไปเลยแล้วกัน <laughs> แค่ทีมของเจ้าน่ะข้าจัดการเพียงใน3วินาทีก็จบแล้ว เป็นยังไง เรียบร้อยโอ้โหจบเร็วครับผมนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยข้าก็ชนะเจ้าไปได้แล้ว เรียบร้อยฮะเราแก้แค้นเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อครับ TH พัทคุณแบงค์อีกแล้วครับผมโอ้โหคูมิวบอยครับมิวบอย I am sorry ขอรีก่อนก็แล้วกันครับเจอกับเอ็นจึงกระดืออะไรก็ไม่รู้ครับชื่อเอ็นจึงกระดือครับไปกันต่อเลยแล้วกันครับผมไปแบบรวดเร็วในคลิปนี้มันจะเร็วๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราเน้นทำเวลานะครับผมเราเน้นทำความเร็วนะครับผมเพื่อที่จะเอาแต้มเยอะๆบวกทีละ3แต้ม4แต้มทีละ1แต้มทีละ2แต้มนะครับผมค่อยดันค่อยเก็บสะสมกันไปเน้นเล่นกันหลายรอบมาโอ้โหจังหวะนี้บอสพัดก่อนผมก็พัดกลับคืนไปฮะจังหวะนี้ ยังไงกันต่อครับเรียบร้อยครับขอจบเร็วเลยแล้วกันนะครับผมปิดเกมไปเลยได้ไหมเนี่ย item ก็ยัดจนหมดแล้วก็จะกระดึกนี่ จะกระดึกนี่เอ้ยโอ้โห มาโอ้โหอะไรวะเฮ้ยมันอึดจังวะฝั่งนู้นเรียบร้อยครับโอ้โหตียากทุกทีมนะทุกคนตียากทุกทีมนะครับผมคือแบบตียากจัดๆนะฮะโอเคไปกันต่อเลยแล้วกันฮะ เจอกับ RAG อันนี้ยิ่งตึงเลยครับผมมีบาวโกลเด้นด้วยนะบาวโกลเด้นนะฮะ ผมเรียกว่าบาวโกลเด้นกันแล้วกันนะโกลเด้น NFT นะครับนี่ผมปล่อยไปก่อนเลยนะผมปล่อยบาวยมทูตมา1มา2คือปล่อยบาวยมทูตเบิ้ลนะฮะมันจะติดร่างโครนนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนมันติดร่างโคลนนะทุกคนไปกันต่อเลยปืดปาดมาครับผมปืดปาดโอ้โห วิ่งเร็ววิ่งแทงครับผมจะตึงๆหน่อยนะครับผมทีมนี้ครับผมก็ขอแบบรวดเร็วจบไปฮะ auto แบบรวดเร็วครับปื้อป๊าบปื้อป๊าบนี่โอ้โหเอเลนกระโดดเป็นกบเลยครับเรียบร้อยครับปิดเกมแบบรวดเร็วนะครับผมไปกันต่อเลยฮะเกมต่อไปฮะโอ้โห PVP มาราธอนจริงๆนะครับผมต้องนั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืนนะครับผมกว่าจะได้แต้มมาแต่ละแต้มนะมันแสนยากแสนลำบากยากเย็นซะเหลือเกินนะฮะ ไปกันต่อเลยจังหวะนี้มาปีดพัดนี่ครับวิ่ง2ตัวชนครับไปอยู่ในแท่งมืดเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่แท่งมืดดิแท่งไฟครับผมนี่แท่งไฟเดี๋ยวมันดันไปอีกนึงมันก็ไปอยู่แท่งมืดเฮ้ยแท่งมืดหายไปแล้วครับไม่เป็นไรฮะไปกันต่อมันอยู่ตรงแท่งไฟครับเราไม่มี ranger ธาตุไฟเลยนะฮะไม่เป็นไรแล้วก็ไปกันต่อเลยฮะโอ้โห แทงหน้าแทงหลังโอ้โหเรียบร้อยจบอีกแล้วโอ้โหจบไวเกิน โอ้โหเราเน้น auto คูณ2นะทุกคนคือถ้าเกิดจะเอาที่1ก็ต้องมือไวใจเร็วแบบผมนะครับผมมือนี่ PVP ซ่อนเลนจัดไปดิรออะไรล่ะ PVP ซ่อนเลนเจอ RIG ด้วยครับผมมาเป็ดน้อยของพ่อมาผมใช้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาลงทีมมาแล้วฮะหุ่นไล่กาลงทีมมาแล้วครับผมปรับทีมนิดหน่อยนะผู้ชมตัดมาตอนที่เราลง PVP เลยนะครับผมปรับมาหุ่นไล่กาลงมาแล้วนะครับผมมาจัดไปฮะจังหวะนี้ไปกันตอนละปีดพัดไปฮะโอ้โห มาฟาดไปฟาดไปโอ้โหเรียบร้อยฮะจบเกมรวดเร็วนะจังหวะหุ่นไล่กาคือแบบมันดึงพันธมิตรมานี่คือแบบเยอะมากนะทุกคน ถือว่าใช้งานได้เป็นแบบ คือแบบยังไงอะคือ PVP map เนี้ยมันสำคัญทุกตัวนะสำคัญ Ranger ทุกธาตุนะเดี๋ยวมาดูรอบหน้าถ้าเขาเอาบรรจุเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นธาตุไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่รอบนี้มันเป็นธาตุไฟกับธาตุมืดไงมันก็เลยทำให้ Ranger ธาตุมืดค่อนข้างเก่งครับผมค่อนข้างเก่งผิดหูผิดตานะครับผมไม่เรียบร้อยจบไป1ดอกครับผมโอ้โห ตึงจัดจัดฮะมาไปกันต่อเลยครับผมเกมต่อไปฮะไปแบบรวดเร็วนะครับปืดเปิดโอ้โห เฮ้ยแกตั้งโปรไฟล์เลียนแบบข้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่เจ้าชื่อว่าอะไรเนี่ยเขาไม่รู้หรอกแต่ข้าจะหวดหน้าเจ้าวะมา ไปกันเลยครับผม <laughs> โปรไฟล์เหมือนกันซะด้วยแต่ชื่อไม่เหมือนกันนะชื่อข้าน่ะหล่อเท่กว่าเจ้าอีกเยอะเลยมาไปแล้วครับนี่โอ้โหผมระยังชอบครับผมหุ่นไล่กาฮะ หุ่นไล่กาครับยืดยางยืดครับผมนี่เป็นไงแล้วก็แทงไปฮะจังหวะนี้ทางบราวยมทูตของเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมตามด้วยบราวอัศวินธาตุแสงครับผมแสงและมืดคือเข้าขาคู่ขากันดีมากๆนะครับผมเป็น combo ที่แบบว่า combo คอมจอยรีจอยซันซิลดีมากๆเลยนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหแล้วก็เป็นทางไกรทองเนี่ยก็คอยแบบโยนหอกได้แบบโคตรไกลอะเห็นไหมทุกคนโอ้โห ไปกันต่อเลยละการเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้เราโอ้โห เราโดนลบไป29ครับอะไรอีกมาตีครับผมโอ้โหอย่างแค้นนะครับโอ้โหลบไป29ล่วงเลยครับผมล่วงเลยฮะไปกันต่อเลยฮะช่วงนี้มันจะเดือดๆหน่อยนะครับผมแต่ท้ายก็สบายครับเพราะว่าเราต้องทำแต้มฉีกแต้มฉีกฉีกจูดจูดจูดไปเลยนะครับมา ไปกันต่อฮะจังหวะนี้โอ้โหเจอกับ SS ฟองนะครับผมSS ฟองนะฮะมา ไปครับเบาๆโอ้โดนแช่ครับทุกคนโดนแช่เอเลนผมไม่วิ่งผ่าหมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับเรากดอมตะได้นะครับเรียบร้อยนะฮะก็ ไปกันต่อเกมต่อไปนะครับผมเกมนี้ผมก็เอาหุ่นไล่กาออกไปครับตามสภาพการเล่นตามทีมที่เราเจอเลยนะครับ คุณวัดขอญาตนะฮะคุณวัดไปกันต่อฮะเจอเฮียนะครับเจอเฮียนะฮะมาไปกันต่อเลยครับโอ้ยชื่ออะไรวะตั้งชื่อเรียกยากเนี่ยโอ้ส่อเสียงโดนแบนหรือเปล่าเนี่ยเราไปกันต่อครับจังหวะนี้มา นี่ครับผมเรียบร้อยโดนพัดครับผมแล้วผมก็โดนแช่จังหวะนี้ผมก็พัดกลับไปเลยฮะพัดกลับไปแล้วยังไงพัดกลับไปแล้วยังไงครับผมบึกบับเขาให้โอ้โหดูทุกคนดูโอ้โหตัวผมเหมือนจะแพ้นะเนี่ยเหมือนโดนดันครับเหมือนโดนดันครับผมโยกแมปช่วยนิดนึง <laughs> ผมโยกแมปช่วยนิดนึงครับผมโยกแมปช่วยนิดนึงครับมันเป็นเทคนิคการ PVP นะเว้ยทุกคนอย่าเพิ่งลายตานะโอ้โหดูดิกระโดดคืบหน้ากระโดดทุบเบ้าหน้าเรียบร้อยครับมันเป็นแมปสั้นไงเราก็เลยเริ่มที่จะแบบ พอที่จะได้เปรียบนิดนึงนะครับผมได้เปรียบตรงไหนไม่รู้อะแต่ว่าแมปมันสั้นก็เล่นมันอ้าวเจอโจทย์ว่ะเจอโจทย์ว่ะไปดิรออะไรล่ะรออะไรดิหวดดิครับหวดดิครับ มาดูที่เราจะจบภายในกี่วิวะโจทย์ของเรานะฮะนี่เป็นไงเบาเบาเบายมทูตบุ่มแทงอยู่กลางแมปครับแล้วก็ผมก็แช่ไปเลยผมกลัวแพ้ไงถ้าเกิดแพ้มันจะอายเขานะโจทย์เราครับโจทย์เรานี่พัดโอ้โหบอสพัดมาผมพัดกลับแล้วก็ใส่อมตะไปเลยครับกลัวแพ้โอ้โห มาครับผมเรียบร้อยจบไปจบไปจบไปบนล้วนแล้วได้ไหมได้ไหมกี่วิวะเอ้ย3วิเฮ้ยจบภายใน3วิไม่จบครับผมโยกแบบช่วยนิดนึงโยกแบบช่วยนิดนึงไปปืดปาดเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยคิดว่าจบเร็วแต่มันไม่จบเร็วเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โหหลายวินาทีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไปต่อฮะ มาโอ้โหหายใจหายคอแทบไม่ทันอ้าวเจอเป็ดน้อยกรอยใจอีกแล้วเป็ดน้อยกรอยใจอีกแล้วเปลี่ยนทีมมาหน่อยแล้วกันทีมมาหน่อยแล้วกันแล้วก็จัดไปครับแบบรวดเร็วนะฮะโอ้โหผมต้องเน้นทำเวลานะทุกคนเน้นทำเวลาครับผมไปกันโอ้โหนี่เหมือนตอนนี้เราจะเพียงพัมโอ้โหต้องแช่ดันไว้ก่อนครับต้องแช่ผักไว้ก่อนนะทุกคนถ้าเกิดมาจังหวะแบบนี้นี่เนี่ยไปจัดหน้าไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห เอาละฮะเราเริ่มได้เปรียบแล้วครับจังหวะนี้ก็ชนะใสๆครับในเกมนี้ครับสบายชิวๆเลยฮะชิวๆเลยครับโอ้โหเขามีชากะด้วยนะเฮ้ยเขามีชากะด้วยนะโอ้แต่ไม่เป็นไรครับมันหมดแล้วมันหมดยุคของเจ้าแล้วธาตุน้ำอ่ะเฮ้ย ไป let's go let's go ทุบเบ้าหน้าไปหนึ่งทีจัดไปจบได้แล้วจบได้แล้วข้าอยากได้ที่หนึ่งแล้วมันก็จะจบเกมแล้วมันก็จะหมดเวลาแล้วเนี่ย โอ้โห บาวมายากลนี่ก็คงอยู่ได้นานนานสุดๆเมื่อไหร่มันจะตกเมตาแล้วทีว่าบาวมายากลเนี่ยเอาง่ายบาวมายากลถ้าเกียร์ไม่ถึงนี่คือจบเลยนะบาวมายากลเกียร์ไม่ถึงคือจบเลยนะอ่ะโอเคเขามีตัวบินครับเปลี่ยนตัวกันบินเข้ามาครับจังหวะนี้ไปกันต่อเลยฮะเป็นอย่างไรครับนี่เป็นไงบาวยังมาทูดผมแทงไวจัดยืนบังเหลี่ยมครับผมแล้วก็ยืนขัดจังหวะได้ด้วยครับโอ้โห เป็ดน้อยกอยใจทำไมคนใช้เป็ดน้อยกอยใจเยอะจังวันนี้โอเคครับผมปืดปาดบึ้มบัมโอ้โหดันไวครับน่าจะจบไวอยู่นะครับผมเพราะว่าดันไวนะครับผมเอาตัวกันบินมาด้วยนะตัวเดียวครับผมตัวเดียวฮะ ตัวเดียวแบบเท่ๆครับแบบหล่อเท่เลยนะฮะเฮ้ยจัดไป สบายครับผมชิวๆฮะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วไปกันต่อฮะBW เบนนะพี่เบนผมขอรีข้ามก่อนแล้วกันนะครับ YX นะครับผมแล้วเหลือ50วิ49 48ไม่ทันแล้วผมได้ที่1แล้วทุกคนโอ้โหปรบมือฮะก็เรียบร้อยนะฮะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับบ๊ายบายจ้า